ชอบไอดีพี่น้องต่อพีสอง่งมันยาวโคดรพี่น้องจิบุกแคนโอ้ยอีละ

แม่ loại ได้ เออเขาตกใจครับลูกลูกน้อกเขาจาจากท่านเขาเมื่อยได้ครับกาจ้สันหยอกหยอก้เนี่ยฮะดิัดเด้อเด้อ่ทางงลังน

อเม่ันนีเพราแม่ไม่กนน้ำได้ยางทาร์นเปอเปื่อนะเาไปเดยวได้บาอีกทีเดียวได้เนาะดค่ะลักดันเอทหดอยาเจาเนอวาอยาดรับดแ

ช้มกระดั๊บบวงใหญ่เลยพี่น้องเยคลยแขกคนสิบกว่าคนพี่น้องเลยเห็ดบ่ใหญ่เห็ดสำแล้วสมพ่อแม่พี่น้องสวยฮะแหละสมมันเป็นไงเจดีเป็นสวยเห็ดบ่ใหญ่

โอ้มนี้แ

ก๋อยหมูเามือนทำดวกันถ้าสูบยากินเหล้าสูบยากินเหล้ากินหมูตัวกรจะจับนะเราไปกินว่าว่า ก็กินหมูตันูตัวเอาไปจับเนื้อจับนะเนาะเอาลงมากินกินบาอาบาบกินเหลาเนี่ยกินสูบยากินกาแฟเออบอสเ้าจะเาเคยื่องสี่เออด่างบ่ามือเป็นโคลไก

نعم <applause> ไม่ดีกระตินไ่ได้ไม่ใช่ีมีนี่ตวี้แล้วไม่ควเลยนี่้วยนี่น่านี่นี่ก็ครับอย่างนี้มามีเงินก็หุมเนาะโอ้ยมามาาเยยจะมีใครมาไม่ต้อรเยราคนเคยมาตลด้ปาบิยนก็บัวไทยบัวเจ้าพวกไก่ไก่แกนนี่ใช้มาล

เอาเลยเลยลาคลิปไปเพื่อนสมีขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่บางที่ส้มรอ้ส้มคลิปหนาอีเด้อพี่หนังเด้อ